โอ้ยผักบุ้งก็จะมางามแท้
งามค่ะผักบุ้ง
10 บาทครับ10 บาท
กำละ10 บาทผักบุ้ง
ก้อนผักบุ้ง10 บาท
แตงก็งามเด้อจ้าเด้อ
แม่น
เพิ่มก็มีตำมาเอา
แตงก็งาม
10 บาทตอนนั้นแตงจักบาทละแม่นี่
แตง20
แตง20 บาทค่ะผักบุ้ง10 บาทได้กินบ้านบ้านค่ะ เส้นนี้สิเป็นเส้นของแนวกินบ้านบ้านเนาะแม่ ในเส้นแนวกินบ้านนอกค่ะคุณ บรรยากาศตลาดนัดแรง
กล้วยฉาบประกันนะครับ
กล้วยฉาบ
เด็ดมาใหม่ๆเลยนะครับ
ได้หยังแล้ว
ที่คนปลา
ปลาคู่แบบนี้
ไม่ได้ครับ
อันนี้แผงนี่ขายดิบขายดีเหลืออยู่ตัวเดียว ขายดีคักแผงนี่บาทนี่ เบิดแผงเหลือตัวเดียวเท่านั้นพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดแรงค่ะอยู่ในน้ำพองค่ะ เส้นนี้สิเป็นเส้นแนวกินบ้านๆค่ะแนวกินบ้านนอกแนวกินพื้นบ้านบ้านเฮาอันนี้เป็นแนวกินถุง
ก้อยกุ้งกุ้งเต้น
โอ้ยอันนี้ก้อยกุ้งทงเท่าไรจ้า
30ค่ะ
ก้อยกุ้งค่ะพี่น้องบ่ต้องไปก้อยยากก็เจ้าก้อยไปถาเรียบร้อยเลย แม่หอดเทียนกับแกใส่ถุงโลด
แกใส่ถ้วยมันแกใส่
เออ โอ้ยเบ้าผิด แม่หอดเทียนแกใส่ถ้วยเบ้าผิดเบ้าผิด <laughs> เบ้าผิดแม่พอ คนหลายค่ะคนมาใส่เงินหมื่นเนาะพอ คนมาใส่เงินหมื่น แม่นบ่
20 บาทเลยจ้า
โอ้ยที่ปมบาทนี่
ตัวนี้มันจะคนใดจะละถึง
อันนี้ถุงเท่าไหร่จ้านี่
200ค่ะ
ถุงละ200 100ตัว
ตัวนี้มันยังขยับ ใช่ มันยังไม่ตายอะค่ะ
จิปม จิปมจิรอ ไตยัวยัวอยู่สดสดเลย
20 20โฟมนะคะกี่โฟมจ้า ไข่จ้า
จับหัวมันเลยเห็ดมันเด้อ ซื้อปีกล้วยไปบุกใส่กัน
เดี๋ยวก็จะตกใส่มัน
หอมกระเทียมครับ20ครับ20ครับ หอมกระเทียมครับ20ครับ หอมกระเทียมครับ20
ดักแด้ เห็ด วังหันจีปม วังหันจีปมบาดนี้ตักกะแตนบาดนี่ อู้ยตักกะแตนถุงเท่าไรจ้า
200ก็100จ้า
โอ้สดสดทั้งนั้นเลย
เอ้า200ก็กินยาก
กินโลดยาย ก็เจ้าเลี้ยงไว้ทาเรียบร้อยแล้ว เอาไปไปหาหยาหายู่มันกินยาก
ค่ะ
อันนี้100บ่นาง
จ้า
นี่100อันนี้200ปลาตั้งกา นี่ผักบ้านๆตัวนี้แม่
บ้าน
ผักบ้านผักไส้ผักใบมะละ ผักกาดหินกินกับปน <laughs> กินกับปนได้แม่ผักกาดหินมันจะเข้ากัน
กับลาบจ้ากับลาบก็ได้
กับลาบกับปนเข้ากันเบิดบัดตั้งแต่มีแนวกินเนาะ <laughs>
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ขนมบ่นี่บาทนี่ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ